ชุบเพื่อนชุบเพื่อนดูชุบเพื่อนดิ
แต่เล็กน้อย
ชุบ เพื่อนเป็นไรชุบเพื่อน
ล้ม
กลัวไม่ต้องกลัวเล่น
ไม่ล้มไม่ตาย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 เล่นไปเล่นไปไม่ตาย
ไหวเราไหวเอาเลยเอาเลยเขาไม่ไหวกับเรา ThongSuk ไม่ไหวThongSukไม่ไหว
ThongSuk ชุบเพื่อน
ThongSuk จะหมดแล้ว
ยิงเหี้ยอะไรกูนักหนาวะไอ้เหี้ยลงมาเล่นดิโง่ปืนเหี้ยโง่
ไม่ไหว
ThongSuk ไม่ไหว
มีปัญญาขึ้นก่อนดีกว่าไอ้สัตว์
ไม่ไหวThongSukไม่ไหว
เสือเสือเสือ นาทีเดียว
ปอน ปอน
ผมดูแผนที่ให้
ปอน
น่าจะเปลืองกล่องซ่อมว่ะสำหรับผม ตกตรงเรา เอ็ม ซี บอกบอกบอกเซตโจมา เอ็ม ซี ใช่ป่ะเนี่ยอันนี้วงเราปะเนี่ย ถูก มัน เอ็ม สี่ กับ เอ็ม ห้า เลยว่ะ บอกโจมาตรงเราก่อนบอกโจมาตรงเราก่อน
พี่กินไป เอ็ม ห้า
เคเคให้ตรงนั้นเขาเล่นตรงนั้นไป
กำลังไป เอ็ม สี่
เออสวยนั่นแหละ พี่ซีเดี๋ยวพี่ซีเปิดนะไอโจอ่ะไอโจอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว โจบอกโอเค
โอเคเฮียขับมาเร็ว
โอ้ยพี่ข้างหลังมาพวกไหนวะ พวกเราพวกเรา พวกเราพวกเราพวกเราจำไอ้รถสีเขียวนั่นได้
คลองไว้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 อันนี้คลองไว้คลองไว้คลองไว้ยึดไว้ยึดไว้
ทางซ้ายมา
ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้
มาเต็มเลย
เห็นแล้ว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 
จอดเลยจอดเลย
พี่พี่เสือบอกว่า เอ็ม ห้า โล่งครับ
ลองลอง
เออเออเออ
คนเดียวนะพี่
ดีดี
เพื่อนหรอต้องเก็บคนเดียวนะพี่ที่เราจะ
แล้วนี่เพื่อนหรอ
จะเล่นป่ะพี่เอาเลส
ข้างหลังไม่ใช่ข้างหลังไม่ใช่ อันนี้อะไรเอเวอเรสต์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อะไรพี่อะไร
ลงเก็บคนเดียววะ
เราเอาบอลเลอร์ไปปิดตรงกล่องได้นะพี่ถ้าเราจะเก็บ
เอ คิว เอ คิว บี ห้า เก็บฟรี
เรียกเพื่อนมาเลยเรียกเพื่อน
โอนี้ เอ็ม ห้า
เขาเหมือนจะถอยนะ
เก็บเก็บลงลงเก็บคนนึงลงเก็บคนนึงกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้ลงเก็บ
ขับรถเราไว้ไหมเขา
อย่าย่อ
อย่าอย่าอย่าชนเพื่อนอย่าชนเพื่อนครับ
อย่าชนอย่าชนอย่าชน
ขับรถเรา
เอายิงได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่พี่พี่คิด cancel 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 แล้วกดใหม่
เหี้ยล่ะ เออหน่ามาแล้วหน่าเพื่อนมาแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัว
อีกคนนึง
ยิงเถอะ
เขาลงนะ
เออไม่ยิง
ปล่อยแม่งยิงไปเถอะเพื่อนเรามาแล้ว
เขาจะเอานะ เขาจะเอานะเขาจะเอานะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เหี้ยเล่นเลยเล่นเลยน่ะ
เฮ้ยมากลางวงเล่นเลยมึงไม่ต้องกลัว
เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
ไม่ต้องกลัว
ลงดิลงดิลงดิ
เยอะกว่าเว้ยกลัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เออมึงเอาเลย
กูโดนยิงนะไอเว
ไม่มีไรไม่มีไร
จุบเพื่อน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 
ทองสุกไหว
เบิร์ดไปเบิร์ดไปเบิร์ดไป
โอ้โหตาย
เพื่อนด้วยลงไปสอง
จุบเพื่อนจุบเพื่อนดูชุบเพื่อนดิ
แต่เล็กน้อย
เป็นไรชุบเพื่อน
ล้ม
กลัวไม่ต้องกลัวเล่น
ไม่ล้มไม่ตาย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 เล่นไปเล่นไปไม่ตาย
ไหวเราไหวเอาเลยเอาเลยเขาไม่ไหวกับเรา ThongSuk ไม่ไหวThongSukไม่ไหว
ThongSuk ชุบเพื่อน
ThongSuk จะหมดแล้ว
ยิงเหี้ยอะไรกูนักหนาวะไอ้เหี้ยลงมาเล่นดิโง่ปืนเหี้ยโง่
ไม่ไหว
ThongSukไม่ไหว
มีปัญญาขึ้นก่อนดีกว่าไอ้สัตว์
ไม่ไหวThongSukไม่ไหว
ดีวะ
ไม่ไหวพี่
ใช่อะเปลี่ยนไปเลยอ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไรเป็นไร
โอ้ยเหี้ยรถความเป็นสัตว์
เป็นไรเป็นไร เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
อืมสัตว์ต้องขอบขึ้นนะ
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นไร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 
เป็นไรอ่ะ เป็นไรเขาดีเขาดีเขาอยากเล่นกับเราบ้างดี เป็นไรเป็นไร
ตัวไหนวะพี่จอร์จตัวนี้
เนี่ยตัวเนี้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 ย
ตัวไหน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 
คนเดียวคนเดียวค่อยๆค่อย
ช็อกอ่ะดิ
ไปก่อนเลย
สวยช็อก
โอ้ย
ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
ปนเลยปนเลยปนเลย
เฮ้ยไม่ไม่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วแล้วพี่โซทำอะไรพี่โซ
ไปไป
เฮ้ยน้องอะไรพี่กดผิดเฮ้ย
เมืองบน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  หมอหมอหมอมาเมืองบนเมืองบนพี่โซเมืองบนพี่
แม่งต้องฝึกอีกไอ้เหี้ยกู ได้ป่ะตรงนั้นนะขอให้ได้เถอะ หมอหมอเอากูไปทีหมอเฮล โหมันบัฟกันสนั่นไม่ไหววะ ไม่สวยว่ะไอ้เหี้ย กูพลาดอันเนี้ยโดนด่าแน่นอน
จบเลย
โทษครับโทษครับเฮ้ยเซตเซตใหม่เซตใหม่ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างไอ้ตรงเพื่อนเป็นไงบ้าง
ไม่มีโทรศัพท์
เมื่อกี้ผมโดนชนตาย
ทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งอายุ ฝัดมา อ่าเพื่อนในกล่องหนึ่งกล่องพี่
ที่หนึ่งเป็นไงนะ
ที่หนึ่ง
เลขใน
แค่แค่ฝัดมาเฉยครับ
ห้าหกห้าหกลูก เอาอะไร
นี่หน้าบ้าน แต่เราได้กล่องหนึ่งแล้วครับ
เอาพี่เอาพี่พี่ซีปั๊มไม่โดนปั๊มไม่โดนปั๊มไม่โดน
มีโทรศัพท์มาดิใครมีโทรศัพท์มาดิ
ปั๊มไม่โดน เอ้ยปั๊มโดนว่ะเออโดนโดนไอ้ไอ้พี่พี่ซีเอา
โทรศัพท์แบบ
เอ
โทรศัพท์เครื่องป่ะแปดเจ็ด
พี่มีโทรศัพท์ไหมคะ
เลเวลเซ็ต
มามาพี่ซีเลขอะไร
ฮะ
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ทีมเลขอะไรนะขออีกทีนึง
ฮะ ว่า
ตอนนี้อยู่ เอ็ม สี่ ตอนนี้
เอาลูกต่อไปสี่
เรียบร้อย
อะไรอะไรอะไร
ให้เอาแค่คนนั่งพอคนขับไม่ต้องถือมือถืออ่ะเอาให้คนนั่งถือพอ
เกมเมื่อกี้เราได้แต้มหนึ่ง
ได้ใช่ไหม
พี่โจ
ได้ลูกไหน
ได้ได้ลูกไหนแก้ว
ได้ลูกหนึ่ง
มีใครมีโทรศัพท์เหลือปะ
ได้ลูกไหนแก้วได้ลูกไหน
มีใครมีโทรศัพท์เหลือไหม
มามาใครใครเอามือถือ
จิบจิบขอเอ
มันมีขับหรือพี่บีนั่ง
ไม่น่าฟรีไหม
ไม่ต้องเอาพี่พี่มี
แก้วไม่รู้เรื่อง
ไม่พี่ต้องโทรพี่ต้องโทร
อ๋อโอเค
พี่มีอยู่แล้ว
พี่มีคนหนึ่งนี้
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่ว่าสตาร์ไม่มี
ไอไอยูบอกว่า บี หนึ่ง รวม
มีมีครับ
รวม บี หนึ่งใช่ปะรวม บี หนึ่งใช่ปะ
ไอยูบอกว่า บี หนึ่ง รวมครับ
ไม่ไม่ บี หนึ่งมันคือของ บี หนึ่งพี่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 เผากับกับ เอ็ม หนึ่ง ได้เลยครับ
กระเป๋าอะไรครับพี่แหลมแล้วพวกผมกับ เอ็ม สาม ปะ
เฮ้ยพี่แหลมแต่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยเราแบบแม่งมาทางแก๊งเราจะสู้ไม่ได้เลยเว้ย
ไม่ไหวมันเป็นแก๊งที่เราต้องเลี่ยงอยู่แล้ว
เอออย่า
มันเป็นมันเป็นแก๊งที่เราต้องเลี่ยงข้างหลังต้องพอไวผมพอไวผมนี้กว่านี้ ตอนแรกถ้ามันเป็นเอเวอเรสต์เราเล่นได้
เอเวอเรสต์ไง
มันอันนี้มันมาเข้าแทนเอเวอเรสต์อะเอเวอเรสต์แม่ง move ออกเลย
เออเอเวอเรสต์ถอยถ้าเอเวอเรสต์มือที่สามมันก็ได้เล่นอยู่ช็อตเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว call กันใหม่ call กันใหม่เราเรายังมือใหม่ไอ้เหี้ยมันเพิ่งเริ่ม
พี่ไม่ได้พูดอะไรพี่แหลมในในมุมผมอะคือพี่พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยที่ผมได้ยินหรือพี่พูดแล้วผมไม่ได้
พี่พูด
พูดพูดพูด
พี่แหลมพูดพี่แหลมพูด
เป็นไรเว้ยพี่ลูกแรกค่อยแก้เว้ย
ไม่เป็นไรครับ
เออค่อยแก้ค่อยแก้เอาใหม่กลับประจำจุดไปกลับประจำจุด
นะแต่พูดได้นะ
กลับจำจุดกลับจำจุดจำจุดเลยช่วยสื่อสารดิใครได้ยินกูอะ